ฝรั่งเศสเมืองแห่งน้ำแร่แต่ไม่ใช่น้ำอะไรก็ได้ที่แอ๋มจะดื่ม วิธีการ balance ชีวิตของแอ๋มก็คือเริ่มต้นจากสุขภาพที่ดีก่อนเลยค่ะ สุขภาพดีง่ายๆเลยก็คือการดื่มน้ำฝรั่งเศสเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของน้ำแร่ยี่ห้อต่างๆมากมายเลย ใครที่อยู่ฝรั่งเศสจะรู้ดีว่าฝรั่งเศสขึ้นชื่อเรื่องน้ำแร่มากขนาดไหนนะคะ แต่แอ๋มเลือกน้ำแร่ เอท plus อัลคาไลน์ที่มีความเป็นด่างค่ะ เพราะว่าดีต่อสุขภาพแล้วก็ทำให้ผิวสวย โดยปกติแล้วแอ๋มจะแนะนำให้ครอบครัวที่เมืองไทยดื่มน้ำแร่นะคะ น้ำแร่ที่มีความเป็นด่าง แล้วก็ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ระดับสากล ให้ครอบครัวที่ไทยได้ดื่มน้ำที่มีประสิทธิภาพเหมือนที่แอ๋มดื่มที่ฝรั่งเศส น้ำแร่ เอท plus อัลคาไลน์นะคะ มีความเป็นด่างที่ดีต่อร่างกายค่ะ ช่วยดีท็อกซ์ร่างกายของเรา แล้วก็ยังช่วยในเรื่องโรคเกาต์ โรคไขข้อกระดูกต่างๆ โรคกรดไหลย้อน รวมถึงโรคมะเร็งด้วยนะคะ เลือกยี่ห้อนี้ให้คนในครอบครัวทาน และสำหรับตัวแอ๋มเองเนี่ยแอ๋มเลือกน้ำแร่ที่มีความเป็นด่างเพื่อผิวสวยสดใสค่ะ ไม่ใช่ว่าดื่มน้ำอะไรก็ได้เพื่อผิวที่สวยนะคะ ดื่มอัลคาไลน์ เอท plus แปด แก้วต่อวัน เพื่อสุขภาพที่ดีและผิวที่สวยสดใสค่ะ และที่แอ๋มชอบมากๆเลยก็คือ เอท plus เขายังมีโครงการในการรักษาสิ่งแวดล้อม ก็คือนำฝาไปทำเป็นกระถางจีวรหรือว่าพรมนะคะ อินเทนรักโลกมากๆเลยค่ะ น้ำดื่ม เอท plus น้ำดื่มที่แอ๋มเลือกเพื่อสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณที่สวยงามค่ะ